เพิ่งจะตั้งนายกได้วันเดียวเนี่ย
ยังไม่ถึงเวลาวันทำงานเลยนะเนี่ยเพิ่งจะวัน
คุณไพศาลโพสต์บอกว่าเนี่ยขบวนการนักร้องเตรียมสอยนายกอุ๊งอิ๊ง3เรื่อง มีเรื่องให้สอย3เรื่อง
ครับ
นะ เรื่องยอมให้ อันนี้ที่คุณไพศาลโพสต์นะยอมให้นักโทษครอบงำพรรคและจัดตั้งรัฐบาลเรื่องแจกเงิน 10,000 และเรื่อง หรือเรื่องเกี่ยวกับที่ดินธรณีสงฆ์สนามกอล์ฟอัลไพน์โดยอ้างว่านายกอุ๊งอิ๊งถือหุ้น 30% ขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะ วงการโซเชียลตั้งข้อกังขาว่าการสอยนายกอุ๊งอิ๊งเพื่อจะให้ได้นายกพานทองแท้มาแทนที่หรืออย่างไรอันนี้คุณไพศาลโพสต์ไม่เกี่ยวกับผม นี่ ก็คุณไพศาลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ไม่รู้กูรูหรือกูรู้นี่แหละในวงการการเมืองเนี่ยก็มักจะโพสต์เกี่ยวกับข่าว เรื่องการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย
คือทุกอย่างนะณเวลานี้นะครับมันก็ยังเชื่อไม่ได้หรอก
นะ
นะก็การวิเคราะห์กันไป
ว่า
ระยะเวลาเท่านั้นแหละที่จะพิสูจน์เห็น
อ๋อ
ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและก็ 3 ปีต่อไปนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนนี้นะครับจะต้องพิสูจน์ผลงานตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับว่ามันจะเป็นไปตามคำที่เขาวิเคราะห์ต่างๆนานานี้หรือไม่
แต่ผมว่ากรณีที่เป็นตัวอย่างให้เห็นเนี่ยอย่างกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
นะทำให้หลังจากนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย การที่จะพูดจะก้าวจะทำอะไรสักอย่าง โอ้โหต้องละเอียดรอบคอบเป็นอย่างยิ่ง คือถามนักกฎหมายในพรรคไม่พอเนี่ย ต้องแบบตีความต้องอะไรให้มันละเอียดยิบเลยนะ
มันมีอยู่คำเดียว
เพราะมันมีคนรอจ้องอยู่
มันมีอยู่คำเดียวที่มันเพิ่มเข้ามา
นะ อะไรนะ
มาตรฐานจริยธรรม รูปธรรมเขาเรียกว่าเป็นนามธรรมอย่างชัดเจนเลย แล้วแต่ว่าใครจะตีความไง
ใช่
เนี่ยที่สำคัญ
แม้กระทั่งเสียงที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยก็ยังสูสีนะ5-4 นะกรณีคุณเศรษฐา
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะผมว่าน่าจะมีแบบ คนแบบจ้องรอจังหวะ สอยอยู่แต่ศาลท่านสอยเองไม่ได้ต้องมีคนไปร้องต้องมีคนส่งเรื่องไป
ก็ นายกบอกเมื่อวานนี้ให้รอดูการแถลงนโยบายรัฐบาลในเดือนกันยายน
อืม
นะให้รอดูแล้วกันว่าอย่างนั้นตอนนี้ก็นิ่งๆไว้ก่อน
อืม ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีการเผยแพร่ว่ากำหนดที่จะไปไหนนะ